ทั้งสองฝ่ายเนี่ยบอบช้ำทั้งคู่
ครับ
ทั้งสองฝ่ายผมประเมินว่าต่างหยุดยิงทั้งคู่ ต่างต้องการหยุดยิงทั้งคู่
อา
แต่ไม่มีใครอยากหยุดก่อน เพราะหยุดก่อนคือความพ่ายแพ้
อา
นะฮะสงครามนี้เรียกได้ว่าเสียหายไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้
อื
นี่คือ
มๆๆ
keyword สำคัญเลยนะครับ แต่พอดูเงื่อนไขว่าแล้วจะทำยังไงให้ต่างฝ่ายต่างหยุดยิงเนี่ยอิสราเอลบอกว่าจะต้องโจมตีโครงสร้างพื้นฐานศักยภาพด้านนิวเคลียร์ของอิหร่าน วงเล็บไม่ว่าจะสันติหรือการทหารไม่รู้
อืม
ต้องทำลาย เพราะนั่นคือ threat คือภัยคุกคาม
ครับ
บวกกับโครงสร้างด้านขีปนาวุธทางอากาศของอิหร่านนะฮะนั่นคือสิ่งที่อิสราเอลบอกว่าต้องทำแบบนี้ก่อนถึงจะหยุดยิง
อืม
ส่วนอิหร่านบอกว่าจะหยุดยิงก็ต่อเมื่ออิสราเอลหยุดการโจมตีก่อน
อืมใครที่มีนิวเคลียร์อยู่ในมือคือนิวเคลียร์เนี่ยจะกลายเป็นอำนาจต่อรองหรือสิ่งที่เอาไว้ต่อรองกับชาติมหาอำนาจชาติยักษ์ใหญ่หรือเปล่าครับอาจารย์
มันเป็นอย่างนั้นมาโดยตลอดนะครับ
อืม
แล้วเขาก็จะมีอนุสัญญาไอตัว NPT นั่นแหละนะครับ
ครับ
ห้ามแพร่กระจายเนี่ยเป็นเครื่องมือกำกับ ในทางหนึ่งก็คือกำกับไม่ให้มีชาติที่จะถือครองอาวุธที่มีอานุภาพทำลายล้างสูงเนี่ย
อืม
ได้เพิ่มมากขึ้นอีกแล้ว แค่นี้โลกก็เสี่ยงแล้ว
ครับ
สิ่งที่มันจะเป็นตัวต่อรองอำนาจในระยะต่อไปเนี่ย มันคือโครงสร้างเชิงอำนาจในด้านอื่นประกอบ ทั้งการเมือง
อืม
เศรษฐกิจนะฮะเพราะในโลกที่มันมีแค่ขั้วอำนาจเดียว อย่างอเมริกาสมมุตินะครับ
ครับๆ
การมีอาวุธนิวเคลียร์หลายหลายแห่งอาจจะไม่เป็นปัญหา
อืม
เพราะในมิติอื่นๆยังเหนือกว่าทั้งอำนาจทางการรบทางเรือทางอะไรต่างๆ
อา
ในโลกสองขั้วอำนาจมันก็แบ่งเป็นสองค่ายชัดเจน
ๆอืม
ความเป็นกรอบพันธมิตรสามารถคุมกันได้ ในคลับที่ถือครองอาวุธนิวเคลียร์
ครับ
มีรัสเซียกับจีนอยู่ค่ายเดียวกัน พอควบคุมกันได้
อืม
คุยกันได้ เป็นสองขั้วแต่ในโลกวันนี้ฮะมันมีหลายขั้วพอโลกหลายขั้วหมายถึงแต่ละประเทศ พอจะมีอิสระในการกำหนดพฤติกรรมระหว่างประเทศของตัวเองได้มาก ทั้งในเรื่องการเลือกฝั่ง การย้ายฝั่ง การฟอร์มกลุ่มใหม่ เพราะฉะนั้นในโลกแบบนี้การมีอาวุธนิวเคลียร์เนี่ยต่อให้มันมีคลับแค่ไม่กี่ประเทศมันก็อันตรายขึ้น